ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับ สวัสดีครับ ครั้งนี้มาพบกับ Teacher นพดล หรือ Teacher ร็อกกี้นะครับ ในรายวิชาภาษาไทยออนไลน์นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในครั้งนี้ Teacher มาสอนในเรื่องอะไรนั้น เรามาติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับ แต่ครั้งนี้ Teacher นพดลจะมาทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้วให้นักเรียนได้เข้าใจกันอีกสักครั้งนะครับ เรามาทบทวนพร้อมกันได้เลยครับ ทบทวนเนื้อหาจากเรื่องที่แล้วนะครับ เรื่องการอ่านหนังสือตามความสนใจนะครับ การอ่านหนังสือ หนังสือมีหลายประเภท แบ่งเป็นหนังสือที่ให้ความรู้ ข่าวสาร และหนังสือที่ให้ความบันเทิงนะครับ หนังสือคือ หนังสือที่ให้ความรู้ ข่าวสาร เป็นหนังสือที่ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ทำให้ผู้อ่านรอบรู้ ทันโลก ทันเหตุการณ์ เช่น หนังสือเรียน วารสาร หนังสือสารคดี หนังสือพิมพ์ ซึ่งควรอ่านอย่างสม่ำเสมอนะครับ และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ และในส่วนหนังสือที่ให้ความบันเทิงนั้น เป็นหนังสือที่อ่านเพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนาน และให้ข้อคิดต่างๆ เช่น การ์ตูน นิทาน นวนิยาย นิตยสาร ซึ่งควรอ่านในยามว่าง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ จากที่ Teacher ล็อกกี้ได้ทบทวนเนื้อหาความรู้เดิมจากครั้งที่แล้ว นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ และจากนี้ Teacher ล็อกกี้จะเฉลยแบบฝึกหัดที่สั่งไว้ให้กับนักเรียนในครั้งที่แล้วนะครับ เฉลยคำถามท้าทายจุดประกายความคิดข้อที่หนึ่งนะครับ ถามว่า นักเรียนมีหลักในการเลือกอ่านหนังสืออย่างไรครับ สำหรับ Teacher ล็อกกี้นะครับ ตอบว่า เลือกอ่านเรื่องที่ชอบตามความสนใจของตัวเองนะครับ ส่วนในคำถามของข้อที่สองนี้นะครับ ถามว่า นักเรียนชอบอ่านหนังสือประเภทใด เพราะเหตุใดกันครับ Teacher ล็อกกี้ตอบว่า หนังสือประเภทวรรณคดี เพราะได้ฝึกจินตนาการตามเนื้อเรื่อง ได้ข้อคิดในการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ในส่วนของนักเรียนคนไหนที่ตอบคำตอบคล้ายคลึงกับของ Teacher ล็อกกี้ สามารถเช็คถูกได้เลยนะครับ ในคำถามในข้อที่สามนะครับ ถามว่า นักเรียนมักจะอ่านหนังสือที่ชอบในเวลาใด เพราะเหตุใดกันครับ คำตอบของ Teacher Lucky ก็คือ ในเวลาว่างนะครับ เพราะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ นักเรียนตอบเหมือน Teacher Lucky กันบ้างไหมครับ และในส่วนคำถามของข้อที่สี่นะครับ ถามว่า หนังสือเล่มใดที่นักเรียนหยิบมาอ่านมากกว่าหนึ่งครั้ง สิ่งใดในหนังสือเล่มนั้นทำให้นักเรียนประทับใจครับ และในตัวอย่างคำตอบของ Teacher Lucky นะครับ ขอตอบว่าแก้วจอมซนครับ เพราะเนื้อเรื่องมีความสนุกสนาน แฝงข้อคิดคติเตือนใจที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นั่นเองครับ สำหรับนักเรียนท่านไหนที่ตอบคล้ายคลึงกับ Teacher Lucky สามารถติ๊กถูกให้คะแนนได้เลยนะครับ สำหรับคำถามข้อสุดท้ายครับในข้อที่ห้าถามว่า ในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนอ่านหนังสืออะไรบ้างที่นอกเหนือจากหนังสือเรียนครับ ส่วนคำตอบของ Teacher Lucky ตอบว่า หนังสือนิทานเรื่องสั้นวรรณคดีเป็นต้นนะครับสำหรับนักเรียนที่ตอบคล้ายคลึงกับ Teacher Lucky นะครับ สามารถเช็คถูกได้ครับ แล้ว Teacher Lucky นะครับจะมาเช็ค คะแนนและตรวจสอบอีกครั้งที่นักเรียนส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับและ Teacher Lucky จะเป็นคนให้คะแนนนักเรียนเองนะครับ นี่เรามาทดลองเฉลยพร้อมๆกันนะครับ จะได้ทำความรู้และความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ Teacher Lucky ได้ทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้ว พร้อมกับเฉลยแบบฝึกหัดจากครั้งที่แล้วให้นักเรียนแล้วนะครับ นักเรียนพอเข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ